นี่เรียกภาคปฏิบัติ มันก็รู้ขึ้นมารู้ขึ้นมากว้างขวางไป นี่แหละจางไปเท่าไหร่จางไปเท่าไหร่เบาไปเท่าไหร่ธรรมานี้ยิ่งออกได้มากขึ้นมากขึ้น พูดได้เทศได้ทว่าเทศนะ พูดพูดได้เทศได้ตามภูมิของตัว เวลามันยังไม่สิ้นไม่สุดพูดได้ตามขั้นตามภูมิของตนที่รู้ที่เห็นธรรม ทีนี้เวลามันเปิดออกไปเปิดออกไป มันเปิดจ้าไปหมดเลยไม่มีอะไรเลยกิเลสไม่มีเหลือภายในใจ มีแต่ใจสว่างจ้าทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน อยู่ที่ไหนก็สว่างจ้าไปหมด ไม่มีอาภัพคือความสว่างของธรรมความสว่างของใจ ในท่ามกลางแห่งความสกปรกของร่างกายนี้ นี้ร่างกายนี้เลยความสกปรกเลยไม่เห็นเห็นแต่ทองทั้งแท่ง ของใจกับร่างกายครอบกันอยู่ร่างกายเลยกลายเป็นทองทั้งแท่งประจำตามกัน ทั้งๆที่มันสกปรกนะเพราะอำนาจแห่งธรรมครอบไว้เลยกลายเป็นของสวยงามโดยทางธรรมไปไม่ใช่งามแบบโลกเขานะงามแบบธรรม
ถ้าเรามีธรรมอยู่ในจิตใจ อยู่ที่ไหนก็สว่างจ้าไปหมด ธรรมนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี สุดท้ายแล้วจิตใจของเราทั้งหลายก็จะหลุดพ้นจากกิเลส โอวาทธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน